สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มีคำศัพท์ที่น่าสนใจมาฝากทุกคนค่ะ วันนี้เรามีคำศัพท์คำว่า abandon มานำเสนอให้กับทุกคนนะคะคำว่า abandon นะคะก็เป็นหนึ่งในกลุ่มของคำศัพท์นะคะทั้งหมด สิบห้า กลุ่มคำในหนังสือกลอนสอนศัพท์ฉบับที่หนึ่งฉบับปรับปรุงนี้ด้วยนะคะสำหรับคำว่า abandon นั้นมีการใช้อย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ abandon นะคะเป็นได้ทั้ง
Abandon
verb แล้วก็นามค่ะ verb ก็คือคำกริยานั่นเองนะคะ ส่วนคำนามก็คือ noun นั่นเองนะคะคำว่า abandon หมายถึงปล่อยปละละเลย ทิ้งไม่สนใจใยดีนะคะ แต่ถ้าเป็นคำนาม abandon จะหมายถึงการปลดปล่อยอารมณ์ แต่ถ้าอีกคำหนึ่งนะคะ abandon สามารถเป็นคำนามได้อีกด้วยการเติมคำว่า ment ข้างหลังเป็น abandonment abandonment หมายถึงการปล่อยทิ้ง การไม่สนใจ การทิ้งไป การจากไปนั่นเองค่ะ Abandon สะกดอย่างนี้นะคะ A B A N D O N abandon สำหรับประโยคตัวอย่างนะคะก็คือ People often simply abandon their pets when they go abroad. People often simply abandon their pets when they go abroad. ประโยคนี้นะคะหมายถึงผู้คนมักจะปล่อยปละละทิ้งสัตว์เลี้ยงของพวกเขาเมื่อพวกเขาเดินทางไปต่างประเทศนั่นเองค่ะคำว่า abandon ในที่นี้ก็หมายถึงปล่อยปละละทิ้งนั่นเองค่ะค่ะและนี่ก็คือหนึ่งตัวอย่างนะคะจากหนึ่งในคำศัพท์ของหนังสือกลอนสอนศัพท์ฉบับที่หนึ่งฉบับปรับปรุงนี้นะคะ ซึ่งในกลุ่มคำศัพท์กลุ่มแรกเนี่ยนะคะก็คือกลุ่มของคำว่า abandon นี่แหละค่ะ ซึ่งในกลอนสอนศัพท์นะคะในกลอนที่ใช้สอนเกี่ยวกับกลุ่มของคำว่า abandon นี้ก็จะมีคำศัพท์ที่เป็นคำเหมือนกับคำว่า abandon ทั้งหมด แปด คำด้วยกัน และยังมีคำเหมือนเพิ่มเติมนะคะที่หนังสือเพิ่มเข้าไปอีกทั้งหมด แปด คำ รวมเป็น สิบหก คำศัพท์เลยนะคะ สิบหก คำเลยนะคะ และนอกจากนั้นก็ยังจะมีแบบฝึกหัดให้ทุกคนได้ฝึกเลือกใช้คำให้ถูกต้องตามบริบทของการใช้คำศัพท์ แล้วก็ให้ถูกต้องกับหลักไวยากรณ์อีกจำนวน สิบสอง ข้อด้วยกันนะคะ นี่เป็นเพียงหนึ่งแบบฝึกหัดเท่านั้นนะคะ ในหนังสือกลอนสอนศัพท์ ฉบับที่หนึ่ง ฉบับปรับปรุงนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะคลิกที่โพสต์คำบรรยายของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาดูว่าเป็นคำศัพท์คำว่าอะไรต่อไปก็อยากให้คนทุกคนติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ